สวัสดีนะคะทุกคน ในวันนี้มามี้จะเช็คของนะคะ พอดีของเขามาส่งเนาะ นะคะ ตามบิล เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เชิงชาย
เชิงชาย ทุกคนคะ มามี้ก็บ่ได้รู้จักหยังมากมายนะ ออกบ่คะนี่ ต้องออกบ่คะนี่ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดู เชิงชาย 13 แผ่น แล้วอันนี้มันเขียนว่ายังไงในนี้ เออ เอาลงฮะ เดี๋ยวนับ เดี๋ยวนับ อันนี้กี่แผ่นนะนี่
13 ครับ
เขาแพ็คอย่างละสองเหรอ โอเค พี่จะนับ เขาแพ็คอย่างละสองนะทุกคนค่ะ ตอนนี้คือแสนที่สองนะคะ เพราะว่าแสนแรกอะได้แค่เนี้ย แสนแรกได้โครงเหล็กนะคะ หลังคานะคะ แล้วก็หน้าต่างแค่นั้นนะคะทุกคน อันนี้คือแสนที่สอง แถมยังค้างเขาเป็นหมื่นนะคะ หลังคาขาดสองแผ่นข้างหลัง อ๋อ นี่เหรอ เขาเขียนเชิงชายสีขาวปะการังนี่เหรอคะ
ครับ
อ๋อ สถานบริการดีนะคะ ร้านนี้ก็อยู่บ้านมามี้เองนะคะ ไม่จะมาถึกตาเจ้าของสะบัดนี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย 13 แผ่นอันนี้ 13 แล้วใช่ไหมคะนี่
ครับผม
ต้องนับไหมเนี่ย นับค่ะ 2 4 6 8 10 12 แล้วก็ 13 โอเคค่ะ ครบแล้วหนึ่งรายการ ต่อไปเป็นอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
สมาร์ทบอร์ด
สมาร์ทบอร์ด
6 มิลสองแผ่น
สมาร์ทบอร์ด 6 มิลสองแผ่น โอเค อันนี้เรียกว่าสมาร์ทบอร์ด วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ นั้น พอดีมามี้อ่ะ ไม่ได้เป็นคนสั่งเองแล้วไม่ได้ดูเนาะ ก็จะเป็นพ่อนะคะกะ เฮากะ แล้วแต่คุณพ่อเฮ็ดนะคะ ทุกคน
ต่อไปเลย ตัวนี้ นี่ครับ 4 เมตร 50 หนึ่งตัว
ค่ะ
ตัว